สวัสดีค่ะทุกคน ยอดเงินเข้ากี่บาทนะคะ เราถึงจะโดนสรรพากรเรียกตรวจสอบเนาะ วันนี้นะคะ นกรัศมีนะคะ มาแชร์ความรู้อีกเช่นเคยนะคะ จิบน้ำก่อนนะ อยู่ข้างนอก เนื่องจากนะคะตอนนี้เนาะ มี เรื่องของมาตรการใหม่ๆของรัฐบาลเข้ามานะคะ แล้วทีเนี้ย อย่างเช่นนะ มีคนถามเข้ามานะคะใน TikTok ของรัศมีนะคะ ถามว่า ถ้ามีเงินเข้ามาบัญชีเยอะๆเนี่ยโดนสรรพากรไหมพี่นะคะ แล้วรู้สึกมีความกังวลมากเลยก็คือว่า อุ๊ยมันต้องกี่ครั้งล่ะเราถึงจะโดนสรรพากรเรียกนะคะ เพราะว่าเงินไหลเข้ามาขายของดีขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามีความเป็นกังวลว่าจะต้องมีการเสียภาษียื่นเสียภาษีแบบไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวรัศมีวันนี้นะคะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของถ้ามีเงินไหลเข้ามายังบัญชีเรานะคะ กี่ครั้งนะคะถึงจะโดนนะคะ โดนตรวจสอบก็คือโดนสรรพากรเรียกตรวจสอบนะคะนะคะพอดีรัศมีก็ไป อ่านในสิ่งที่เพื่อนๆนะคะได้แชร์กันมา แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์แก่ผู้คนหลายๆคนนะคะนะคะ ก็อย่างนี้นะ ถ้าเกิดว่ายอดเงินเข้าเนี่ยรวมถึงทุกกิจกรรมไหมนะคะ รวมถึงทุกกิจกรรมเลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ เดือนนี้มีเงินเข้ามา 30 ครั้งนะคะ ถ้าเป็นเหตุปกติวิสัยเนี่ยเงินของคนเนี่ยจะเข้ามาในลักษณะที่เป็นเงินเดือนนะคะ เข้าแค่เดือนละครั้งนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไปเจอว่าเงินในแต่ละเดือนเนี่ยเข้ามา 30 ครั้ง แสดงว่ามันมากกว่าที่จะเป็นเหตุปกติวิสัยนะคะสรรพากรอาจจะเพ่งเล็งตรงนี้ได้นะคะ แล้วสรุปล่ะกี่ครั้งกันแน่นะคะนะคะ ก็คือนะคะ ยอดเงินเข้านะ ตั้งแต่ 400 ครั้งขึ้นไปนะคะ แล้วก็ ยอดรวมเนี่ยจะต้องถึง 2 ล้านบาทนะคะ เข้า 400 ครั้งใน 1 เดือนโดนไหม โดนค่ะ เพราะว่าคิดเป็นปีนะคะ ไม่ได้คิดเป็นรายเดือนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า 1 เดือนเนี่ยเข้า 400 ครั้งเนี่ยแสดงว่าคุณได้ทำการค้าขายเป็นปกติวิสัยแล้วล่ะ สิ่งที่สรรพากรจะเรียกเพื่อจะตรวจแล้วก็เพื่อจะวางแนวทางนโยบายให้ความรู้กับประชาชนนะคะ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ แล้วถ้ามันเกินกว่า 400 ครั้ง ขนาดขั้นต่ำ 400 ครั้งยังโดนเลยเนาะ แล้วถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ถ้า ต่ำกว่า 400 ครั้ง หรือมากกว่า 400 ครั้งโดนหรือเปล่านะคะ ก็คือว่าถ้าเกิดว่า ต่ำกว่า 400 ครั้งเนี่ยอาจจะไม่โดนเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเกิน 400 ครั้งเนี่ยโดนแน่นอนนะคะ แล้ว ยอดเงินเข้าเนี่ยตั้งแต่ 3,000 ครั้งขึ้นไป โดยที่ไม่รวมจำนวนเงินคืออะไรนะคะ อย่างเช่นนะคะจำนวนเงินครั้งหนึ่งเนี่ยเข้าทีละ 100 200 300 นะคะ แต่ 3,000 ครั้งขึ้นนะคะ ก็โดนเนาะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาดูความหมายในเรื่องของยอดเงินเข้านะคะว่ามันมาจากคำว่าอะไรแล้วเฉพาะเงินที่เข้าในการค้าขายกิจกรรมหรือเปล่านะคะนะคะ ยอดเงินเข้าเนี่ยให้รวมถึงการฝากเงินทุกๆประเภทนะคะ อย่างเช่นเราเป็นคนฝากเงินเองนับไหมนับนะคะ เจ้าของบัญชีเอาเงินไปฝากเองนะคะ ก็โดนนับไปด้วยนะคะ รวมแม้กระทั่งถึง คนที่โอนเงินมาให้เราในเรื่องค้าขายเนี่ยมันโดนอยู่แล้วเนอะแต่ถ้าเกิดตัวเราเนี่ยเป็นคนโอนเงินเองนะคะ โอนเข้าบัญชีตัวเองเนี่ยแหละ โอนต่างธนาคารมั่งนะคะ โอนเรามีบัญชีอยู่หลายบัญชีนะคะ แล้วเราก็โอนไปบัญชีนู้นบัญชีนี้นะคะ นับหมดนะคะ โดยที่ไม่ได้สนใจว่าคนที่เป็นเจ้าของหรือเปล่าที่ทำธุรกรรมทางด้านนี้เนาะ นะคะ มีใครสงสัยอะไรไหมล่ะคะ ถาม inbox เข้ามาถามรัศมีได้นะนะคะ ทีนี้ ถ้า มีคนเนี่ย ไม่ได้โอนแอปอย่างเดียวนะคะ รวมถึงโอนหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารด้วยเนาะ ถ้าโอนหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารน่ะก็อย่างเช่นว่ามีคนน่ะเอาเงินมาฝากให้กับเรานะคะ นับไหมนับหมดนะคะ ก็คือทุกๆกิจกรรมนะคะ ที่มีเงินเข้ามายังบัญชีของตัวเรานะคะ ก็นับรวมหมดเลยนะคะ ก็คือสรุปแล้วนะคะ ถ้ายอดเงินเข้านะคะ ตั้งแต่ <laughs> ทำเสียงตื่นเต้นนิดนึง <laughs> ตั้งแต่ 400 ครั้งนะคะ ขึ้นไปนะคะ แล้วก็ยอดรวมนะคะแต่แตนกี่บาทเนอะยอดรวม 2 ล้านบาทขึ้นไปนะคะ โดนตรวจสอบแน่นอนนะคะ ก็ทำใจไว้แหละ เราไม่ต้องไปกังวลอะไรมากนะคะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราค้าขายจริงๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ ก็เพียงแต่ว่าเราวาง แนวทางนโยบายให้ดีแล้วกันนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราทำธุรกิจจริงๆแหละทำการค้าขายจริงๆแหละการที่เราจะโดนตรวจสอบเป็นเรื่องที่ปกติวิสัยอยู่แล้วนะคะ ก็เปิดเผยข้อมูลให้มันชัดเจนไปเลยนะคะ อะไรประมาณนี้เนาะการทำธุรกิจที่จะต้องเตรียมไว้นะก็คือว่าอันดับแรกเลยนะคะ ต้องแยกบัญชีรับจ่ายออกให้ชัดเจนเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีหลายบัญชีก็ตามนะคะ แต่ถ้าบัญชีที่เราทำการค้าขายเนี่ยมีอยู่1บัญชีนะคะ โดยที่เราไม่ได้รวมเรื่องของบัญชีส่วนตัว อันนี้นะคะรัศมีก็แนะนำว่า ยังเหมือนเดิมได้นะคะ ก็คือว่าแยกออกมาเลยให้ชัดเจนนะคะ ว่าอันนี้คือบัญชีค้าขาย อันนี้คือบัญชีส่วนตัวนะคะ ก็เวลาที่ทางธนาคารนะคะเขาจะต้องส่งข้อมูลให้กับทางสรรพากรเนี่ยจะได้ไม่โดนเรื่องของบัญชีส่วนตัวเข้าไปด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีบัญชีส่วนตัวเนี่ยถึงแม้จะนับรวมไปนะคะ ก็อาจจะไม่ถึง 400 ครั้งนะในรอบ1ปีนะคะ แล้วก็ยอดเงินเนี่ยอาจจะไม่ถึง 2 ล้านบาทนะคะ แต่ถ้าเกิดเราไม่แยกเนี่ยมีสิทธิ์นะคะที่จะโดนเรียกตรวจสอบนะคะ เพราะว่าถ้าเรามีบัญชีเงินเดือนด้วย มีบัญชีส่วนตัวด้วยนะไปรวมอยู่กับบัญชีที่ทำธุรกิจด้วยนะคะ อย่างนี้นะคะมันเหมือนกับมันปะปนกันไปหมดแหละอันดับแรกนะคะ ถ้าเรากลัวที่จะโดนในเรื่องของตรวจสอบ เรื่องของเอาบัญชีส่วนตัวเนี่ยเอาไปปะปนนะคะ ก็ ให้แยกบัญชีไปให้ชัดเจนเลย อันนี้ก็บอกทุกๆคนด้วยนะคะ ว่าถ้าเกิดมีความกังวลใจนะคะ ก็คือให้แยกเรื่องของการทำธุรกรรมไปเลยเนาะประมาณนี้ค่ะ ก็เดี๋ยวสมีต้องไปแล้วล่ะเพราะว่าเราอยู่ในพื้นที่ของชุมชนนะคะ ก็ ปิดปากบ้างก็ดีนะคะ <laughs> เราก็ต้องมีส่วนร่วมในความรับผิดชอบต่อสังคมด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในไลฟ์สดข้างหน้านะคะ ถ้าเกิดรัศมีมีประเด็นอะไรใหม่ๆที่ร้อนแรงอยู่ช่วงนี้นะคะ ก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆรับทราบข้อมูลข่าวสารโดยที่ไม่ตกข่าวสารไปนะคะ รัศมีลาไปก่อนค่ะ บัญชีเป็นเรื่องง่ายบายนกรัศมีค่ะ บ๊ายบายค่ะ